สวัสดีคุณผู้ชมครับ อยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้นะครับวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังในเรื่องของกระบะราคาถูก กระบะราคาถูกนะครับ เทิร์นเข้ามาใหม่ก็ช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาเก็บงานเพราะรถมันเยอะนะครับ ก็ต้องว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีเหมือนกันสำหรับรถกระบะราคาถูกนะนะครับ นั่นก็คือไม่ใช่รุ่นรุ่นไกลนะครับ รุ่นที่ทุกคนคุ้นหูคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับ กับเจ้า Toyota Tiger นะครับ มาดูกันเลย ถามว่าคันนี้นะครับ คันนี้ทันไทเกอร์เนี่ยนะไทเกอร์ปี ปีสี่ห้านะครับปีสี่ห้าคันนี้มีดีที่ตรงไหน แบบไหนยังไงบ้าง ต้องว่าหลายคนมองหารุ่นนี้อยู่แล้วมันนานๆจะมีมาสักที ก็คือกระบะแคปออโต้นะครับกระบะแคปออโต้ เครื่องยนต์ สองพันห้า ดีเซลแคปออโต้เนี่ยแคปตัวสูงนะครับแคปตัวสูง แคปตัวสูงของโท TOYOTA TIGER D โฟร์ ดี วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังคันนี้เลย เอาราคาไปก่อนแล้วกัน หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับรถราคาแสนกว่าบาทแล้วได้ตัวสูงด้วยเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ มาดูว่าคันนี้มีจุดขายมีดีที่ตรงไหน เหมาะกับสมกับราคานี้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องไทเกอร์นะครับไทเกอร์ ก็โฉมเนี้ยนะครับโฉมนี้ก็ปี ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ใช่ไหมมันก็จะเป็นบล็อกเครื่องตัวเดียวกันกับที่ใช้ใน โตโยต้าวีโก้นะครับก็คือรหัสเครื่อง สองสี่เก้าสี่ซีซีนะครับสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ซีซีก็คือบล็อกเครื่อง สอง เค ดี ซึ่ง Toyota ใช้บล็อกเครื่อง ดี โฟร์ ดี บล็อกเนี้ย นะครับจนถึง จนถึงปี สิบห้า นะครับบล็อกบล็อกเครื่อง สอง เค ดี นะครับ แต่ตัวนี้ก็คือ อ่าเป็นบล็อกบล็อกแรกเลย บล็อกแรกที่ใช้เอ่อที่ใช้ใน Toyota Tiger นะครับ เพราะว่า ตัวก่อนมันจะมีอะไรบ้างมี สาม แอล ห้า แอล แล้วก็ เค แซด นะครับ แต่นี้เป็น ดี โฟร์ ดี แล้ว เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี นั่นแหละเขาเรียกเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท และคันนี้ต้องมาดูว่าคันนี้ปี ศูนย์สอง ปี สี่ห้า รถเนี่ยผมผู้ชม จะต้องไม่แทบเชื่อสายตาเลย ผมเองก็เช่นเดียวกัน เป็นรถที่ผม turn เข้ามาแล้วสภาพนี่คงรูปดีมากนะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับ เปิดดูให้ให้ออยซูมให้ดูเลย น็อตไม่เคยแกะเลยนะน็อตไม่เคยแกะ ไล่ดูตามตะเข็บ แถบซ้ายขวาฝากน็อตฝากระโปรงคานหน้า ต้องว่าถ้าวัดกันที่ body นะความเดิมของคันนี้เนี่ยชนะเลิศเลยนะในรุ่นเดียวกัน น็อตไม่เคยแกะเลย รถกี่ปีเนี่ยสิบแปดปีนะครับสิบแปดปี นะจะมีเปลี่ยนใหม่แค่นี้ กันชนอันนี้กันอ่านี่กันชนหน้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับเมื่อก่อนมันบุบอยู่ตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ตัวตัวเดิมมันมันไม่สวยนะครับอาจจะไป เฉียวมานิดหน่อยนะครับแต่นี่เขาเปลี่ยนกันชนมาใหม่นะครับแต่ ต้องว่าห้องเครื่องเนี่ยห้องเครื่องกับคานนงคานหน้า สวยเดิมมากดูฝากระโปรง ดูในโลโก้โตโยต้าอยู่ครบ ใครมองหา Tiger D โฟร์ ดี เกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาท ผมการันตีรถโครงสร้างเดิมให้เลยคันนี้ไม่ใช่ว่ารถเอา turn เข้ามาแล้วจะรถขี้เหร่รถพลิกชนรถคว่ำมาขายไม่มีทางนะครับด้วยมาตรฐานของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ต่อให้เป็นรถตัดขายลดราคาพ่อค้าก็ต้องเน้นรถสวยเดิมโอนได้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างมีเล่มทะเบียนพร้อม ใครอยากตัดไปขายอยากซื้อไปใช้ ส่วนตัวได้หมดเลยมาเลยนะครับแต่ว่าไม่มีไฟแนนซ์จัดนะ ต้องว่ายังไม่มีไฟแนนซ์จัดถ้ามี ไฟแนนซ์ท้องถิ่นก็ก็เอามาจัดได้นะครับแต่ว่าผมเช็คล่าสุดยังมีไฟแนนซ์รับจัด นะครับอ่ะยางด้วยนะยางก็ถือว่าสภาพใช้ได้เลยนะครับ ยางนี่ดอกเต็มๆเลย ไม่ใช่ว่ารถตัดแล้วมันจะยางโล้นนะตัวนี้ก็ถือว่า ใช้ได้อีกหลายปีนะครับยางดอกเต็มเลย ภายใน ภายในก็จะดูแลรักษาง่ายหน่อยเป็น เบาะหนัง เป็นเบาะหนังชุดเครื่องหนัง นะเป็นออกสีเทา นี่เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ นานๆจะมีมาสักที Tiger Cab เกียร์ออโต้เนี่ยนะครับ หลายคนที่เขาแบบว่าไม่ถนัดเกียร์ธรรมดาอยากขับชิวๆใช้ในไร่ในสวนไม่อยากปวดขาปวดแข้งปวดขา คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนแล้วเลขไมล์เท่าไหร่เนี่ย โอ้เป็นไมล์ดิจิตอลด้วยเหรอ ไมล์เท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมเปิดไฟก็ได้เอา เปิดไฟเอา สองแสนสามหมื่นแปดพันหกสิบแปดกิโล ก็โดยส่วนใหญ่คือรถเกียร์ออโต้เนี่ยจะวิ่งไม่ค่อยเยอะนะครับโดยเฉพาะเป็นรถกระบะเองเนี่ยจะใช้งานน้อยใช้ใช้งานพอๆกับรถเก๋ง เนี่ยแคปเนี่ยดูนะครับ สภาพถือว่าใช้ได้เลยนะครับถือว่าใช้ได้เลยห้องโดยสารห้องโดยสารนะครับคนขับแคปเนี่ยก็ถือว่าไม่ไม่ขี้เหร่ สภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งาน ใครมองหากระบะแคปออโต้ราคาไม่แพงมากผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนกับ Tiger D โฟร์ ดี คันนี้นะเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ได้ตัวสูง Prerunner ด้วยนะตัวสูงด้วยนะ สมัยก่อนนี่ก็ใช่ย่อยนะใครขับรุ่นนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณสัก หกเจ็ด แสนได้นะสมัยก่อนนะครับ ทุกวันนี้เหลืออยู่แสนแปดห้า หนึ่งแปดห้ากับรถราคานี้แบบไม่ต้องไปไล่อะไรกันเยอะแล้วนะครับยางเยิงบันไดคงบันไดข้างโอ้โหโป่งซุ้มล้อนี่ดูดีเลยนะครับขับดูดีเลย สำหรับกระบะออโต้ขับชิวๆสบายๆขนบรรทุกของได้ด้วยนะครับขับสบายเหมือนรถเก๋งเลย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทรถ turn ที่สอศักดา turn เข้ามา แล้วก็อยากจะมาเล่าให้แฟนคลับแฟนเพจที่เขามองหารถราคาไม่แพง ก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับสายแรกที่โทรเข้ามา จองด่วน หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทฝากไว้ด้วยกับ Tiger D โฟร์ ดี Cab คันนี้นะครับเกียร์ออโต้ ตัวสูงด้วยนะครับคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์เหมือนเดิม สวัสดีครับ